ตอนนี้เหลืออยู่สามคนแล้วนะครับฟังเสียงพูดมาแล้วเสียงร้องมาแล้วการลิปซิงค์มาแล้วมาดูการเข้าจังหวะบ้างดีกว่าสามคนนี้ผมจะให้เขาเต้นให้ดูอยากเห็นใครเต้นก่อนครับพี่อีท
อยากดูหนูน้อย
หนูน้อยหมวกแดง
แดง เต้นรำวงได้ไหมครับ
อ๋อได้
ได้ครับเอาแบบรำวงนะครับนักร้องปริศนาหมายเลขหนึ่งจังหวะมา จบสวยด้วย
ผมว่ารำวงอ่ะไม่ไม่ไม่มีปัญหาแต่ชุดเนี่ยมันไม่เข้ากับรำวง
ใช่
เป็นการตั้งวงที่ ดีมีความรู้ในด้านศิลปะการแสดงหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการร้องลิปซิงค์เธอก็ดีเสียงการพูดก็ชัดเจนเมื่อกี้อีกดูแล้วไม่ค่อมจังหวะเลยอ่ะมั่นใจเลยค่ะว่าร้องเพราะค่ะ
เพราะครับ
มั่นใจว่าเพราะครับ
เขาเป็นคนที่มีความสามารถในการแสดงบนเวทีแสดงว่าเขาต้องขึ้นเวทีบ่อยๆ
ครับ
เพราะนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าการร้องการเต้นสามารถจะทำได้ทั้งคู่ค่ะเพราะค่ะ
การที่ลิปซิงค์แล้วตรงมากน่าจะเป็นเสียงเขาด้วยซ้ำการเต้นการอะไรเขาก็อยู่ในจังหวะนะถึงจะเป็นจังหวะอะไรก็ตามถึงแม้รำวงจะ contrast กับเขาก็ก็ยังไปได้เพราะอยู่ครับ
คิดว่าเพราะครับอยากเห็นหมายเลขอะไรเต้นต่อครับ
ขอห้าก่อนครับ
ขอห้า
นะ
อยากเห็นเขาเต้นจังหวะแบบไหนดี
ดูเป็นแบบสกาสกาหน่อยไหมครับนะ
เอาเป็นสกานักร้องปริศนาหมายเลขห้าจังหวะมา
น้อยอ่ะ
เฮ้ย
น้อยๆ
เฮ้ยแล้วมันจริงๆด้วย
ดีนิ้วชี้
มันดีดนิ้วชี้ว่ะ
ใช่ไม่มีทางคนที่มีจังหวะหรือว่าคนที่มีนักดนตรีอยู่ในหัวใจมันจะดีดนิ้วชี้บ้าหรือไง
คือการเต้นผมว่ามันคมมาก
ใช่
เขาไม่ต้องเล่นเยอะมากมันเป๊ะมากคือจังหวะขยับขาจังหวะ
นะ
มันเท่
พี่ป๋อง
เอ้ยคมคมใช่ไหม
เหมือนผมใช่ไหมไม่ใช่ท่าเดียวด้วยเขาดีไซน์ไปหนึ่งสองสามจากหนึ่งเขาไปสองยังไง
ถูกพี่ถูกแล้วก็มีการขยับเอวขยับแบบผมว่าเขาร้องเพราะ
เพราะครับ
ไม่มีคนที่มีจังหวะดนตรีในหัวใจใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งใครลองทำดูมันไม่ได้ มันทำแล้วมันดังเหรอ
ไม่พี่มันอาจจะผ่านจากนิ้วนิ้วชี้บังอยู่เขาลูบไปอย่างนี้
ถือว่าทฤษฎีกูไม่ดีแล้วกัน ผมว่านะฮะผมวิเคราะห์จากตรงนี้แล้วก็เมื่อกี้ที่เสียงที่อยู่ข้างบนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เสียงเขาดูเล็กๆเชื่อว่าเขาเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนแน่นอน
ไม่เชื่อโดยภาพรวมทั้งหมดแล้วน้ำเสียงที่พูดตั้งแต่ต้นมาจนถึงตอนเต้นเมื่อกี้ confirm เลยครับว่าร้องได้แล้วร้องเพราะด้วยเพราะมากด้วย
เพราะ
เพราะนะครับ
เพราะมากด้วยสุดท้ายครับหมายเลขเจ็ดประจำที่ครับ
นี่อยากดูคนนี้
คนนี้น่าจะเต้นเก่งนะเพราะว่า
ดูการเดินดูการเดินคุณดี
โทษพี่
อะไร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 
ดูการวางขา
ถึงขั้นถึงขั้นนั่งไม่อยู่ตัวเกรงขึ้นมา
ดูการวางขา
ได้
เชื่อเลยนะครับถ้าลงจากรองเท้านั้นอ่ะเขาจะเดินอย่างนี้ทันที
ขาสั้น
นี่เราอะเราไม่น่าต้องย่อแล้วแหละเราอะเดินปกติก็พอแล้ว
จังหวะแบบไหนดีครับหมายเลขเจ็ด
เป็นแดนซ์ไปเลยครับ
โอ้โห
ไปไหน
นี่ ringside แบบ ringside นักร้องปริศนาหมายเลขเจ็ดจังหวะมา
โอ้ยสลับสลับสลับ
หมูฉก
ไม่ไม่น่าเชื่อเลยไอ้นี่แหละไอ้ตัวเดียวที่กัดพ่อพี่ป๋อง
โอ้ยตัวนี้เจอตัวแล้วเหรอไอ้ตัวนี้เองที่ฉกเขาหน้า
ศิลปินตัวจริงอ่ะเขาไม่ต้องเต้นทุกจังหวะใช่ไหม
ครับ
เหมือนอย่างน้องคนแรกไงน้องเบอร์ห้าน้องท็อปเนี่ยคือเขาเต้นแบบเรื่อยๆค่อยๆไปไหลตามจังหวะค่อยๆเปลี่ยน beat ไปเรื่อยๆ
นี่มึงเหนื่อยใช่ไหมเนี่ย
มีหอบ
ไม่มันหายใจเนี่ยต้นคอกูเย็นหมดแล้ว
นี่ไปบอกเขาดิพี่หอยอ่ะผมคิดว่ายังไงก็ตามหมายเลขเจ็ดครับ คุณร้องเพราะครับ
สมแล้ววันนี้ที่เขาแต่งชุดเป็นงูมาคืองูเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นลูกของเขาเขาคือแม่งูเลยนะนางพญาเลยอ่ะเนี่ยคือเขาคือตัวแม่เลยอะฮะพี่อีทคนนี้เป๊กว่าทั้งร้องทั้งเต้นของเขาอะดุเด็ดเผ็ดมันแน่ๆล่ะคนนี้เพราะค่ะ
ยังยืนยันว่าเพราะเหมือนเดิม
ครับ
คิดว่าเพราะครับแปลว่าพี่อีททายว่าสามคนเนี่ยเพราะหมดเลยตัดสินใจให้ดีว่าคุณจะคัดใครออก ถึงแม้จะทายว่าเพราะหมดเลยตามกติกาต้องคัดออกอยู่ดีหนึ่งคนครับคัดใครออกครับ
ห้าครับ
หมายเลขห้าครับ นักร้องปริศนาหมายเลขห้าผมขอฟังเสียงคุณ
พีทครับ คนอย่างผมต้องทำใจวาดฝันไปเท่าไหร่ก็ถูกทำลายอยู่ดี
เสียงพูดเพราะมาก
การเต้นผมว่ามันคมมากขยับขาจังหวะมันเท่เขาร้องเพราะ
เสียงเขาดูเล็กๆเชื่อว่าเขาเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนแน่นอน
ภาพรวมทั้งหมดแล้วน้ำเสียงที่พูดตั้งแต่ต้นมาจนถึงตอนเต้นเมื่อกี้ confirm เลยครับว่าร้องได้แล้วร้องเพราะด้วยเพราะมากด้วย
ไม่บอกก็รู้ว่าเธอนั้นเปลี่ยนไป จะคิดถึงใครกันบ้างไม่บอกก็รู้ว่าเธอนั้นเปลี่ยนไป จะคิดถึงใครกันบ้าง วันนี้อะไรก็ไม่แน่สักอย่างแต่ฉันจะทำอย่างไร ก็ได้แต่รักทั้งใจกับเธอ แต่ฉันจะทำไงได้ วันไหนจะโดนเธอทิ้งเมื่อไร จะหนีจะไปกับใคร กันแล้วแต่ เธอ
ครับคุณเป็นใครมาจากไหนแนะนำหน่อยครับ
สวัสดีครับชื่อท็อปนะครับพงศิริพรหมบุตรนะครับ
เป็นพนักงานขายจริง
ๆจริงครับผม
ก็ดูแลลูกค้าอย่างดีไม่ว่าใครจะมาซื้อเป็นลูกค้าอะไรก็แล้วแต่ การร้องเพลงมันมาได้ยังไงครับ
ก็เคยฟอร์มวงกับเพื่อนๆครับแล้วก็ไปเล่นตามร้านอาหารตามผับตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ไม่เล่นละ
อ่าไม่เล่นมานานแล้วครับนานแล้ว
แต่เสียงดีน่ารักมากครับมีเสน่ห์มากนักร้องปริศนาหมายเลขห้าเป็นนักร้องเสียง
ร้องขอบคุณครับ
ตอนนี้เหลือสองคนสุดท้ายครับซึ่งเป็นหัวกับท้ายจริงๆคือหนึ่งกับเจ็ดต้องเลือกให้ดีและตอนนี้คือการเลือกเพื่อมา featuring แล้วนะครับอยากจะ featuring กับใครดีระหว่างหนูน้อยหมวกแดงกับแม่งูตัดสินใจให้ดีครับอยากจะร้องเพลง featuring กับหมายเลขใด หนึ่งหรือเจ็ดครับ ภารกิจวันนี้จะเป็นยังไงกับพี่อีทวงฟลาย feat กับใครดีครับ
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดครับ นักร้องปริศนาหมายเลขหนึ่งผมขอฟังเสียงคุณ
พี่อีทคะพี่อีทไม่เอ็นดูหนูหนูไม่ว่านะคะเพราะใครๆจะได้รู้ว่าพี่ใจร้ายมากเลยค่ะ
โอ้ ย พี่อีทแย่มากเลยอ่ นิสัยไม่ดี
น้องพ่อใส่ไปเลยน้องขา
ลิปซิงค์เธอก็ดีเสียงการพูดก็ชัดเจนมั่นใจเลยค่ะว่าร้องเพราะค่ะ
เขาเป็นคนที่มีความสามารถในการแสดงบนเวทีก็มีความเป็นไปได้ว่าการร้องการเต้นสามารถจะทำได้ทั้งคู่ค่ะเพราะค่ะ
การเต้นการอะไรเขาก็อยู่ในจังหวะนะถึงจะเป็นจังหวะอะไรก็ตามถึงแม้รำวงจะ contrast กับเขาก็ก็ยังไปได้เพราะอยู่ครับ
โปรดอย่ามองว่าฉันเหมือนคนน่ารำคาญโปรดอย่ามองว่าฉันเหมือนคนน่ารำคาญอย่าโกรธเคืองที่ฉัน วุ่นวายและอ่อนไหว แค่การไขว่คว้า ของคนที่เหงา ใจ หวังจะฝากความรักครั้งสุดท้าย ไว้ ที่เธอ
เชิญเลยครับน้องบีมครับ
เป็นใครมาจากไหนจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบีมปณิตาสมฤทธิ์นะคะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นนักร้องสายประกวดค่ะ ประกวดตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย ใช่ค่ะ
เรียนที่โรงเรียนครูอ้วนไหม
จริงๆบีมเคยเรียนที่โรงเรียนครูอ้วนนะคะ
เอ้าเหรอคะ
บีมบีมเรียนเป็นบ้านดนตรีสาขาพัทยาค่ะ
มีรูปให้ดูครับนี่
เรียนจริงๆ
เป็นดาวคณะนิเทศศาสตร์
อุ้ยได้รางวัลด้วยอ่ะ
โอ้โห
เยอะด้วย
โอ้ยสุดยอดเลยเพลงที่หนูแนวเพลงที่หนูชื่นชอบคือแนวเพลงไหน
จริงๆหนูร้องไทยสากลค่ะไทยสากลสากลค่ะ
ไทยสากล
เสียงดีมากอันนี้ชื่นชมเลยครับนักร้องปริศนาหมายเลขหนึ่งเป็นนักร้องเสียง
เมดูซ่าหน้าสวยคุณแอมแปร์ก็เป็นที่ถูกใจคุณอีทถูกเลือกไป feat ในรอบต่อไปแต่เธอจะเป็นนักร้องเสียงเพราะและทำให้ภารกิจครั้งนี้สำเร็จหรือไม่ช่วงหน้าครับ
I can see your voice.